ลงทุนหุ้นนอกแม้ราคาขึ้นก็ขาดทุนได้ ถ้าไม่รู้เทคนิคนี้มาเวลกันค่ะ หลายคนซื้อหุ้นอเมริกาแต่กลับขาดทุนเพราะเงินบาทแข็ง สมมุติว่าเราซื้อหุ้นอเมริกานะคะในช่วงที่เงินบาทอยู่ที่ สามสิบห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ แต่พอเวลาผ่านไปค่ะค่าเงินบาทกลับแข็งขึ้นเป็น สามสิบสอง บาท ต่อให้หุ้นขึ้น ถ้าเราแลกเงินลงทุนกลับมาเป็นเงินบาทเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะได้กำไรน้อยลง หรืออาจขาดทุนค่าเงินไปเลยก็ได้ ใครที่กลัวเจอปัญหานี้นะคะ สามารถล็อกค่าเงินเอาไว้ก่อนได้ด้วย currency futures ในตลาด TFEX ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เราซื้อหุ้นอเมริกา ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐนะคะ แล้วอยากจะล็อกค่าเงินเอาไว้นะคะที่ สามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์ค่ะ ซึ่งคิดเป็นมูลค่า หนึ่งแสนหกหมื่น บาท เราสามารถเปิด short ยู เอส ดี Futures ได้ โดยในการเปิดสัญญาค่ะ เราจะใช้เงินวาง margin แค่ สิบเปอร์เซ็นต์หรือคิดเป็นเงินแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้น ซึ่ง ยู เอส ดี Futures นะคะ หนึ่ง สัญญาจะเท่ากับ หนึ่งพัน ดอลลาร์ค่ะ เท่ากับว่าเราจะต้องล็อกค่าเงินทั้งหมด ห้าพัน ดอลลาร์ โดยจะใช้ ยู เอส ดี Futures ทั้งหมด ห้า สัญญาด้วยกัน ต่อมาค่ะ หากค่าเงินบาทนะคะ แข็งค่าขึ้นจาก สามสิบสอง เป็น สามสิบเอ็ด บาท มูลค่าหุ้นอเมริกาในพอร์ตนั้นจะลดลงไป ห้าพัน บาท แต่สัญญา ยู เอส ดี Futures ที่เราเปิด short ไว้นะคะ จะได้กำไร ห้าพัน บาท ซึ่งเราสามารถนำเงินกำไรจาก futures นี้เนี่ยนะคะ มาชดเชยกับค่าเงินที่ผันผวนได้ค่ะ โดยเฉพาะในช่วงที่ค่าเงินบาทแข็ง พูดง่ายๆนะคะว่าเหมือนกับเราสามารถแลกเงินดอลลาร์สหรัฐกลับมาเป็นเงินบาทได้เท่ากับ rate ที่เราล็อกไว้ในตอนแรกเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่กำลังลงทุนหุ้นต่างประเทศอยู่ลองศึกษาการใช้ currency futures ในตลาด TFEX จะได้ช่วยลดความเสี่ยงการขาดทุนจากค่าเงินได้ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ค่าเงินผันผวนแบบนี้ค่ะ